เรามาคุยเรื่องของแมนยูไนเต็ดกันต่อดีกว่านะฮะ วันนี้วันศุกร์ก็คุยกัน 2 ประเด็นเหมือนเดิมนะฮะประเด็นแรกก็คือการแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่มีขึ้นไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แล้วก็ประเด็นที่ 2 ก็คือปิดท้ายด้วยการซื้อขายนักเตะในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเช่นกันครับ ขอไปเริ่มที่ประเด็นแรกก่อนเลย โอ้โห บอกเลยว่า ซีดเลยนะสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มในฤดูกาลนี้นะฮะ 2023 แล้วก็ 24 หลายๆ คนคงทราบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแมนยูไนเต็ดเรานะฮะไปอยู่ในกลุ่ม A นะครับผมนะครับ ร่วมกับพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกครับโชคชะตาชีวิตวนพาไปเจอแฮร์รี่เคนอีกรอบหนึ่งนะฮะร่วมด้วยกับ FC โคเปนเฮเกนแล้วก็กาลาตาสลายนะฮะจริงๆคือถ้าดู ก่อนเริ่มเตะเนี่ย ถ้าดูจากชื่อชั้นดูจากผลงานความเป็นไปได้ ผมว่าแมนยูอ่ะหนึ่งต้องสู้กับตัวเอง แล้วก็สู้กับโคเปนเฮเกนแล้วก็กาลาตาสลายนะ ไม่ได้บอกให้ไปสู้กับบาเยิร์นมิวนิกคือบาเยิร์นก็ปล่อยให้พี่เขาน่าจะคว้าแชมป์กลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกัน แล้วก็แมนยูก็ไปลุ้นที่ 2 เอาก็ถ้าไม่พลาดพลั้งให้กับโคเปนเฮเกนหรือกาลาตาสลาย ผมว่าก็มีสิทธิ์ที่จะติดตามเสือใต้เนี่ยเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไปได้นะครับผมก็ถือว่า ก็ไม่ยากมากแล้วก็ไม่ง่ายมากแค่เพียงแค่ว่าต้องทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุด ลดความผิดพลาดที่เกิดขึ้น กับตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม ในขณะที่กลุ่มอื่นๆ ไปดูกันหน่อยนะฮะ กลุ่ม B อาร์เซนอลอยู่กลุ่มนี้ฮะ จะว่า ก็ดูไม่ยากนะ ในสายตาของผมมีเซบีย่าครับคู่อริของแมนยูนะ มี PSV ไฮโอเฟนแล้วก็ลองนะครับ ผมว่าอาร์เซนอลก็ดูมีภาษีดีเหมือนกันนะ ส่วนกลุ่ม C มีทางนาโปลีเรอัลมาดริดนะฮะบราก้าแล้วก็อูนิโอนเบอร์ลิน ส่วนกลุ่ม D นะมีเบนฟิก้า มีทางอินเตอร์มิลานรองแชมป์เก่าซาลซ์บวก แล้วก็เรอัลโซเซดัดนะ กลุ่ม E ครับ มีเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมมีแอตเลติโกมาดริดนะ มีลาซิโอแล้วก็เซลติก กลุ่ม F ครับ กลุ่มนี้เนี่ยผมให้เป็น Group of Death ในมุมมองของผมเลยนะ เพราะว่ามีทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงดอร์ทมุนด์เอซีมิลาน และก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกหนึ่งทีมที่มาแรงมากในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะฮะก็น่าดูฮะสำหรับกลุ่มนี้ ส่วนกลุ่ม G ครับ แชมป์เก่าแมนซิตี้บอกตรงๆ เก่งก็เก่ง ดวงก็ดีดีเวลาจับฉลากฮะ เพราะว่าซิตี้อยู่ร่วมกลุ่มกับทั้ง RB Leipzig เซเวนาสเวดดาแล้วก็ยังบอย โอ้โห บอกเลยว่าเห็นรายชื่อ หวานเจี๊ยบนะสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะ ส่วนกลุ่ม H ก็จะมีบาร์เซโลนา ปอร์โต ชัคเตอร์โดเนตแล้วก็อันทเวิร์ปนะครับผมก็อย่างที่บอกไปคือหลังจากที่ได้เรียนรู้มาในหลาย ๆ หลาย ๆ ฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ก่อนเตะเนี่ยก็จะคิดว่าเฮ้ยโอ้โห ทีมนี้เข้ารอบ ทีมนี้น่าจะตกรอบ แต่พอเริ่มการแข่งขันจริงบางทีมที่คิดว่าเราน่าจะไปไม่รอดกลับมาคว้าแชมป์กลุ่มอ่ะปีนี้ก็ต้องลองดูว่ามันจะมีสถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็จะเริ่มเตะนัดแรกครับช่วงวันที่ 19 แล้วก็ 20 กันยายนครับปลายเดือนนี้นะฮะแล้วก็เตะไปจนถึงครบ 6 นัดนะก็ช่วงประมาณวันที่ 12 แล้วก็ 13 ธันวาคมครับก็อยู่กันอีกยาวๆครับ 2 เดือนสำหรับรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นก็เป็นประเด็นแรกครับของแมนยูไนเต็ดครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้เพื่อนๆคิดว่ารอดหรือไม่รอดครับ <laughs> คือถ้า ผมว่ามันมีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอยู่แต่ถ้าจะตกรอบผมว่าถ้าจะไม่ได้อันดับ 2 นะตกรอบไปเลยดีกว่าเพราะถ้าตกไปอันดับ 3 ไปเล่นยูโรปาลีกผมว่าถ้าเจอลิเวอร์พูลแล้วแพ้ขึ้นมานี่บอกเลยว่าโดนแซวยับทั้งฤดูกาลแน่นอนนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายอย่างที่บอกไปก็คือปิดท้ายด้วยข่าวซื้อขายนักเตะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดเองก็ออกประกาศ Official ผ่านเว็บไซต์ของสโมสรครับ2นักเตะที่ย้ายออกไป อย่างถาวรนั่นคือดีนเฮนเดอร์สันครับอีกหนึ่งประตูมือ2ของแมนยูไนเต็ดก็ ที่ผ่านมาก็เจอ DKR ไปเนาะก็ไม่ได้ขึ้นมือหนึ่งสักทีพอมาปีนี้เจอโอนาน่าเข้าไปอีกก็ต้องย้ายไปร่วมทีมคริสตัลพาเลซแบบถาวรครับไม่ใช่ยืมตัวแล้วนะครับในอีกรายก็จะเป็นเทเดนแบงกี้ครับกองหลังดาวรุ่งก็ย้ายไปอยู่กับลูตันทาวน์นะฮะในขณะที่ข่าวแบ็กซ้ายจำเป็นที่จะต้องมาแทนลุคชอนะฮะแล้วก็สถานการณ์นักเตะแบ็กซ้ายบาดเจ็บเนี่ยก็จะเป็นเซกิโอเลกิลอนครับคิดว่าน่าจะเกิน 80% แล้วล่ะที่จะย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแบบยืมตัวนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสถานการณ์อัปเดตล่าสุดจะเป็นยังไงแต่คิดว่าไม่น่าพลาดสำหรับในรายของเลกิลอนอย่างน้อยก็เอามาอุดรอยรั่วของแบ็กซ้ายชั่วคราวเอาไว้ก่อนก่อนที่ลุคชอจะหายเจ็บนะฮะ